สวัสดีครับ ผมอานนท์สุนทรแก้ว รหัส ห้าห้าห้าสี่สามสองศูนย์หกศูนย์สี่สามขีดห้าครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องฟังก์ชันส่งผ่าน array นะครับ เนื้อหาในเรื่องก็มีทบทวนเรื่อง pointer นะครับ สอง นี่ก็ pointer array นะครับ สาม pointer function และ สี่ dynamic array นะครับ เนื้อหาแรกนะครับ ทบทวนเรื่อง pointer pointer คือตัวชี้ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของ operator ในภาษา C มีประโยชน์ในการจัดรูปแบบข้อมูลแบบ Dynamic Data Structure นะครับ ตัวแปร pointer จะเก็บที่อยู่ของหน่วยความจำ ซึ่งจะแตกต่างกับตัวแปรชนิดอื่นที่จะเก็บค่าความจริงนะครับ รูปแบบการประกาศตัวแปรนี่นะครับ ชนิดของข้อมูลนะครับ เช่น int นะครับ แล้วก็ดอกจัน ตามด้วยตัวแปรเนี่ยครับ หรือก็ int แล้วก็ดอกจันติดตัวแปร ติดดอกจันติด int นะครับ แล้วก็ค่อยประกาศตัวแปรนะครับ นี่ครับ โปรแกรมเริ่มแรกมาก็ประกาศ a เป็น pointer นะครับ แล้วก็ประกาศ var เท่ากับ สิบ ครับ แล้วก็นี่ให้ pointer นะครับ ชี้ไปที่ address ของ var นะครับ แล้วก็มาลองพิมพ์ค่าดูนะครับ พิมพ์ที่ pointer a ก็จะประกาศนี่นะครับ address ที่อยู่ของข้อมูลนะครับ เท่ากับ สิบ ครับ แล้วก็มากำหนดใหม่ให้ var เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็พิมพ์ค่าของ a ออกมาอีกทีนะครับ a ที่ได้ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ เนี่ยครับ เป็นไปตาม address ของตัวแปรที่เปลี่ยนไปครับ ครับ แล้วนี่ก็ให้เท่ากับ สามสิบ นะครับ แล้วก็ประกาศออกมาก็เท่ากับ สามสิบ นะครับ มาดูหัวข้อต่อไปนะครับ pointer array ครับ นี่ก็เป็นโปรแกรมนะครับ เก็บ pointer สามตัวนะครับ อันนี้ก็ประกาศ a เป็น pointer a ครับ เป็นแบบ array นะครับ ซึ่งก็จะประกาศมีประกาศนี้ตามมา x y แล้วก็ z นะครับ ให้ x เท่ากับ หนึ่ง y เท่ากับ สอง z เท่ากับ สาม นะครับ pointer a ศูนย์นะครับ ชี้ไปที่ x ให้ a หนึ่ง ชี้ไปที่ y และ a สอง ชี้ไปที่ z นะครับ แล้วก็ลองปริ้นค่าออกมาดูนะครับ Pointer เอ ศูนย์ นะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง นะครับ pointer เอ หนึ่ง ที่ชี้ไปที่ y นะครับ ก็จะเท่ากับ y เท่ากับ สอง นะครับ และ pointer เอ สอง นะครับ ก็จะเท่ากับ z นะครับ คือเท่ากับ สาม นะครับ ลองมาดู print address ออกมาดูนะครับ เอ ศูนย์ นะครับ address ของ เอ ศูนย์ ก็จะเท่ากับ address ของ x นะครับ ที่ชี้ไปนะครับ ตามนี้นะครับ pointer pointer หนึ่งตัวที่ชี้ array ไม่กำไม่จำกัดแถวแถวละสามคอลัมน์นะครับ วิธีประกาศใช้นะครับ ก็จะเป็น int แล้วก็วงเล็บ a นะครับ แล้วก็สามวงเล็บเปิดปิดใหญ่นี้นะครับ นี่นะครับก็จะแถวนี่ก็คือ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง นะครับ คอลัมน์ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยครับ คอลัมน์คือ สาม คอลัมน์นะครับ แล้ว A ก็ไม่จำกัดนะครับ ก็มีตั้งแต่ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง แล้วก็ยาวไปนะครับ มาดูโปรแกรมนี่นะครับ นี่ประกาศให้ n เท่ากับ ห้า ครับ แล้วก็ประกาศ pointer array นะครับ g นะครับ ให้มีขนาด สาม กับ ห้า นี้นะครับ ก็จะชี้ไปที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี่นะครับ แล้วก็มีนี้คำสั่ง for มาใช้ในโปรแกรมนะครับ ลองมาดูนะครับ กำหนดให้ อันนี้เปลี่ยนค่าให้ j หนึ่งสี่ เนี่ยครับ เท่ากับ เก้าสิบเก้า แล้วก็ลองปริ้นออกมาดูนะครับ ตัว pointer j นี่ก็เปลี่ยนไปนะครับ ค่าตอนแรกเป็น ห้าสิบเอ็ด พอเปลี่ยนตรงประกาศเปลี่ยนไปแล้วครับ มันก็จะมากลายเป็น เก้าสิบเก้า นะครับ ตามที่ประกาศครับ หัวข้อต่อไปนะครับ pointer function นะครับ อันนี้ B นะครับ ธรรมดา เก็บค่านี่ครับ เก็บค่า สิบ address คือ หนึ่งพัน แล้ว pointer A นะครับ ชี้ไปที่ B นะครับ pointer A ก็จะเก็บ address ของ B ไว้นะครับ คือ พัน นี่นะครับ A ก็จะเก็บนี้ไว้นะครับ แล้ว pointer สองระดับครับ pointer P นี่นะครับ ชี้ไปที่ A นะครับ ก็จะเก็บค่าของ A ไว้นะครับ คือนี่นะครับ ค่า address ของ A คือ พันสองร้อย นี่นะครับ นี่ครับ ลองมาดูโปรแกรมนะครับ ให้นี่ครับ ประกาศ a เท่ากับ สิบ นะครับ แล้วก็ pointer b ชี้ไปที่ address ของ a นะครับ แล้วก็ pointer p นี่นะครับ ก็ชี้ไปที่ address ของ b นะครับ นี่ต้อง pointer สองระดับนะครับ ชี้ไปที่หนึ่ง pointer หนึ่ง ระดับนะครับ แล้วมาประกาศปริ้นค่าออกมานะครับ ของ pointer สองระดับ pointer p นี่นะครับ พอปริ้นออกมา p มันก็จะชี้ไปที่ pointer b แล้ว b ก็ชี้ไปที่ address ของ a แล้วค่าใน address ของ a ก็เท่ากับ สิบ นี่นะครับ นี่นะครับก็จะ pointer function นะครับ อันนี้ก็ประกาศฟังก์ชันนี้มานะครับ int add นี่ครับ add นี่ก็คือบวก แล้วมีค่าประกาศ x กับ y มานะครับ แล้วในค่าก็จะในฟังก์ชันก็จะ return x บวก y เป็นค่าออกไปนะครับ แล้วนี่มาประกาศฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีเก็บค่า x ค่า y แล้วก็มีอันนี้นะครับ pointer function นี่นะครับ แล้วก็มี int สองอันนะครับ แล้วจะส่งค่านี้คืนไปนะครับ ลองมาดูใน main main นี่ก็จะปริ้นคำสั่งใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น pointer ชี้ไปที่ฟังก์ชัน add นะครับ คือกำหนดค่าให้ใช้ครับ แล้วก็เนื้อหาต่อไปนะครับ dynamic array ครับ Dynamic Array นี่มันก็ จะคือ Array แบบยืดหยุ่นนะครับ ซึ่งเก็บค่าได้มากนะครับ ทุกทีจะจำกัดค่าไว้ ถ้าเรา จำกัดค่าเองมันก็ มันไม่เท่ากันนะครับ เวลาจะใส่ข้อมูลลงไปอะไรครับ ที่มาเพราะไม่รู้ว่าต้องการจะใช้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จะประกาศล่วงหน้าเยอะๆ มันก็ไม่ดีนะครับ ดังนั้น pointer จึงเป็นทางออก เอาไปทำเป็น array ที่มีสมาชิกกี่ตัวก็ได้นะครับ โดยการจองหน่วยความจำครับ วิธีการก็ ดังนี้นะครับ ประกาศ pointer b นะครับ ให้ b เท่ากับนี่ครับ เอา b เพื่อจะไปจอง address ของข้อมูลนะครับ นี่ก็เป็น วิธีที่ผิดนะครับ การจองสองมิติ ที่ทำแบบลักษณะนี้นะครับ วิธีที่ถูกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประกาศเนี่ยครับ pointer c แล้วก็ อันนี้ครับปีกแข็ง จำนวนที่เราจะนี้ไว้นะครับ เอา นี่ครับการจอง ยืดหยุ่นนะครับ คือตัวฝั่งซ้ายเนี่ยครับจะขนาดยืดหยุ่น แล้วตัว คือจะยืดหยุ่นได้ตัวเดียวนะครับ แล้วตัวอีกฝั่งนี้ยืดหยุ่นไม่ได้ มันก็กำหนดค่าไว้นะครับ คือ ค่าจำนวนที่เราจะรับสมาชิกนะครับ นี่ครับ สมมุติเรามี array สองมิตินะครับ นี่ครับ array แบบนี้นะครับ A นี่ก็คือขนาดนี่นะครับ แล้วนี่ก็ขนาดอีกของอันนี้นะครับ นี่ครับ การทำงานก็จะ ตัด array แล้วเอามาต่อนะครับ แยกออก ไปนะครับ แยกจากเมื่อกี้ครับ นี่เป็น array ขนาด สิบสอง นะครับ เอามาแทนที่สามคูณสี่นะครับ การสร้างก็เป็นรูปแบบนี้นะครับ นี่ครับแบบ สอง ดี ก็จะเป็นแบบนี้ พอแยกออกมาแล้ว หนึ่ง ดี ครับ กลายเป็นแบบนี้ นี่เป็นสูตรมานะครับ ต้องทำตามสูตรนี้นะครับ ตัวอย่าง Dynamic Array นะครับ การจองนะครับ นี่ก็ จะประกาศ row column แล้วก็ ij มาครับ แล้วก็จะถามจำนวนของ row column แล้วก็ นำค่าไปเก็บไว้ ตรงนี้นะครับ แล้วนี่อืม จะประกาศ กำหนดค่าครับของ row กับคอลัมน์ แล้วก็จะใช้ for สอง อันนะครับ ในการ เขียนโปรแกรม ซึ่งแบบนี้มันผิดนะครับ แล้วแบบที่ถูกก็ นี่ครับ ประกาศ A เป็น pointer นะครับ ต้องประกาศ A ก่อนแล้วก็ ถึงจะใช้ได้นะครับ ถ้าไม่ประกาศมันก็จะ เวลา compile ก็จะ error นะครับ ซึ่งทำไม่ได้นะครับ ในตัวอย่างที่หนึ่งนั่นโค้ด ยังดูวุ่นวายนะครับ เราต้องมาแยก เฉพาะอย่างให้ฟังก์ชันจะดูดีกว่านะครับ นี่ครับ นี่จะมี โหลดโค้ดครับ มีแยกออกเป็นสองแบบนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ มาดูแบบที่หนึ่งนะครับ array ขาออกครับ เป็นเหมือน pointer หนึ่งระดับ อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการจะเอาข้อมูลออกจะต้องมีมากกว่าเดิมอยู่หนึ่งระดับนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ เริ่มมาก็ประกาศ A เป็น pointer สองระดับครับ แล้วก็ประกาศ pointer row pointer ของคอลัมน์นะครับ แล้วก็ถาม จำนวน row ของคอลัมน์ก็นำไปเก็บไว้นะครับ นี่นะครับ ก็จะทำการจองขนาดของ array นะครับ ขนาดของ pointer แล้วนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตามสูตรที่กล่าวไว้ข้างต้นนั้นนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ลดโค้ด นี่ก็จะประกาศฟังก์ชันมานะครับ get array ทู ดี นี่นะครับ ก็เหมือนคล้ายๆเดิมนะครับ แล้วดูแบบนี้มันจะง่ายกว่านะครับ ก็เหลือไม่กี่บรรทัดเองนะครับ แบบที่สองนี่ครับ ลองเขียนโปรแกรมครับ นี่คือลักษณะการเก็บของ อันนี้นะครับ ฟังก์ชัน A นี่ครับ ก็จะเก็บ address area นี่ไว้นะครับ ตาม รูปแบบโปรแกรมเมื่อกี้ครับ นี่ครับ ก็แบบเมื่อกี้ครับ ประกาศ prototype ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เอา นี่ครับประกาศ pointer A มาก่อนนะครับ ดังนั้นจึงใช้ pointer A ได้เลยครับ ไม่เหมือนตอนของอันที่หนึ่งนะครับ แล้วค่านี่เราก็จะ return A กลับไปนะครับ นี่ครับ พอมาถึงตรงนี้ก็ลบหน่วยความจำด้วยนะครับ ครับ